ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU Wisdom ที วี ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่าน application RSU Wisdom ที วี ดาวน์โหลด application ได้ที่ Google Play และ App Store
กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพิจารณาหมวดปฏิรูปไปแล้วเจ็ดเรื่องเพื่อกำหนดไว้ในร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คาดหมวดสร้างความปรองดองเริ่มในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ นายคำนูณสิทธิสมานโฆษกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเปิดเผยว่าในการพิจารณาหมวดปฏิรูปเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมขณะนี้พิจารณาไปแล้วเจ็ดเรื่องได้แก่ปฏิรูปการบริหารราชการแผ่นดินปฏิรูปสาธารณสุขปฏิรูปการศึกษาปฏิรูปทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปฏิรูปวัฒนธรรมปฏิรูปด้านพลังงานและปฏิรูปแรงงานซึ่งเรื่องล่าสุดคือการปฏิรูปวัฒนธรรมกำหนดให้มีสมัชชาศิลปะวัฒนธรรมระดับท้องถิ่นและระดับชาติที่มาจากภาคประชาสังคมทำหน้าที่ปกป้องฟื้นฟูสืบสานงานด้านศิลปะวัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่พร้อมให้จัดตั้งกองทุนวัฒนธรรมแห่งชาติเพื่อเสริมสร้างศิลปะวัฒนธรรมส่วนด้านปฏิรูปพลังงานกำหนดให้ปิโตรเลียมและเชื้อเพลิงธรรมชาติเป็นทรัพยากรของชาติและมีไว้เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนอย่างแท้จริงให้มีการปรับปรุงการสำรวจการผลิตและการใช้ปิโตรเลียมรวมทั้งพลังงานอื่นๆที่ต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนโดยมีประชาชนมีสิทธิ์รับรู้ข้อมูลด้านพลังงานและมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายพลังงานระดับชาติและระดับท้องถิ่นขณะที่ด้านแรงงานกำหนดให้มีตรากฎหมายรับรองเสรีภาพของผู้ใช้แรงงานให้สอดคล้องกับมาตรฐานระหว่างประเทศพร้อมให้จัดตั้งธนาคารแรงงานเพื่อเป็นกองทุนการเงินของผู้ใช้แรงงานส่งเสริมการออมและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติขยายเวลายื่นคำขอเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก มีนาคมเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลและเกิดประโยชน์ต่อประเทศและประชาชนย้ำทุกขั้นตอนยึดตามกฎหมายและความโปร่งใส นางพวงทิพย์ศิลปประสาท อธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูง ร่วมกันแถลงข่าวกรณีการขยายเวลายื่นคำขอเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ว่ากระทรวงพลังงานประกาศขยายกำหนดเวลาในการยื่นซองขอสิทธิ์สำรวจและผลิตปิโตรเลียม ออกไปเป็นวันที่ สิบหก มีนาคมปีนี้จากเดิมที่กำหนดไว้ภายในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ เพื่อให้สอดคล้องตามนโยบายของรัฐบาล รวมถึงการปฏิรูปด้านพลังงาน ในการสร้างเสถียรภาพและความมั่นคง และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศและประชาชน โดยนางพวงทิพย์ยืนยันว่าขั้นตอนในการให้สัมปทานทุกขั้นตอนมีความโปร่งใส และเปิดโอกาสให้มีการประมูลแข่งขันโดยเสรีซึ่งเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกฎหมาย ภายใต้พระราชบัญญัติปิโตรเลียมกำหนดไว้ จากนั้นเมื่อผ่านคณะอนุกรรมการ พิจารณาคำขอคณะกรรมการปิโตรเลียม จะต้องผ่านการพิจารณาจากคณะรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง จึงจะสามารถออกสัมปทานได้ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาดำเนินการอีกประมาณ ห้าถึงหก เดือน
ทางรัฐบาลมองว่าเป็นยังมีความไม่เข้าใจข้องใจกับทางภาคประชาชน แล้วก็เนื่องจากข้อมูลไม่ตรงกัน ทางรัฐบาลก็เลยมอบนโยบายว่าให้กระทรวงพลังงานเนี่ย ยืดระยะเวลาของการวันสิ้นสุดวันสุดท้ายของการ ยื่นคำขอสิทธิและสำรวจปิโตรเลียมออกไปอีกประมาณสี่สัปดาห์ คือจนถึงวันที่สิบหกมีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยืนยันนะคะ ไม่ใช่มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้สอดคล้องกับทางนโยบายของรัฐบาลนะคะ ประกอบกับเรื่องของการปฏิรูปพลังงาน แล้วก็เพื่อให้เกิดเสถียรภาพในความมั่นคงทางด้านพลังงาน ซึ่งข้อมูลของภาคประชาชน ทุกๆส่วนจะต้องมีความเข้าใจที่ตรงกันด้วยค่ะ
ส่วนกรณีการเปิดให้มีเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ที่ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล ทางกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติมีความยินดีเข้าร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นเพื่อนำไปสู่การตัดสินใจของรัฐบาลโดยคำนึงถึงความมั่นคงด้านพลังงานเป็นหลัก ด้านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่ารัฐบาลได้เตรียมความพร้อมที่จะเปิดเวทีแสดงความคิดเห็น การเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ โดยจะเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาแสดงความคิดเห็น โดยนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้ตนเป็นตัวแทนฝ่ายภาครัฐในการรับฟังความเห็นในครั้งนี้ ขณะเดียวกันก็ได้เชิญตัวแทนในหลายภาคส่วนที่มีความเกี่ยวข้องเข้าร่วมแสดงความคิดเห็น ทั้งในส่วนผู้แทนของกระทรวงพลังงาน นักวิชาการ รวมไปถึงผู้ที่คัดค้าน และได้มีการยื่นหนังสือร้องเรียนเข้ามาที่ศูนย์บริการประชาชนซึ่งในขณะนี้มีรายชื่อผู้ที่จะเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อย คน ทั้งนี้ทางรัฐบาลได้จัดพื้นที่รับรองไว้สำหรับผู้เข้าร่วมงานครั้งนี้ไว้ถึงสองจุด คือที่ตึกสันติไมตรี และบริเวณสำนักคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร.โดยจะมีการเปิดโทรทัศน์วงจรปิดถ่ายทอดไปให้รับชม รวมทั้งการถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง สิบเอ็ด กรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งจะมีการออกอากาศตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป โดยได้มีการเตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็เชิญทุกภาคส่วน สำคัญคือเจ้าของเรื่องกระทรวงพลังงาน ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ ทาง ผู้ที่ยื่นเรื่องเมื่อวันก่อนที่ศูนย์บริการประชาชน ครูอาจารย์นะฮะ ทางสนช สปช กันมาธิการก็หลายท่านด้วยกันคาดว่าน่าจะครึ่งวันนะครับครึ่งวันถ้าหากว่าไม่มีอะไร เนิ่นนานไปกว่านั้นนะครับก็ครึ่งวันน่าจะเหมาะสมครับ
เบื้องต้นนายกคือแจ้งความประสงค์ไหมคะว่าจะลงมารับฟังด้วยตัวเองหรือว่าจะนั่งเป็นประธานในการรับฟังในครั้งนี้ด้วยเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ท่านท่านได้กรุณา มอบให้พี่ เป็นตัวแทนทางฝ่ายภาครัฐนะครับ แล้วก็รับฟังทั้งสอง ฝากฝั่งในการพูดคุยกันครับ ครับ
วันนั้นเชื่อว่าน่าจะประนีประนอมไม่ให้เกิดความขัดแย้ง
กระผมในฐานะที่เป็นคนไทย ก็หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างคงจะเป็นข้อยุติที่นำสู่ ผลประโยชน์ร่วมกันของประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผย ที่ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนและเร่งรัดการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาล เร่งรัดแก้ไขปัญหาภัยแล้ง กระตุ้นการใช้จ่ายภาครัฐ และการทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้าง นายสุวพันธ์ ตันยุวัฒนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนและเร่งรัดการดำเนินการตามนโยบายรัฐบาล ครั้งที่สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่าการประชุมในครั้งนี้มีเรื่องสำคัญ สาม เรื่อง คือ หนึ่ง การขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาภัยแล้ง โดยมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดำเนินการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และปัญหาในระยะยาว สอง การกระตุ้นการใช้จ่ายภาครัฐ โดยสัปดาห์ที่แล้วสำนักงานงบประมาณได้เชิญ ยี่สิบ กระทรวงที่มีงบลงทุนสูงมาพูดคุย พร้อมเร่งรัดให้ปรับแผน ส่งคณะรัฐมนตรีภายในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ และทำสัญญาจัดซื้อจัดจ้างให้แล้วเสร็จภายในปลายเดือนมีนาคม และ สาม พระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ ได้เร่งรัดให้หน่วยงานราชการ เร่งจัดทำคู่มือประชาชน และการจัดตั้งศูนย์บริการประชาชนในห้างสรรพสินค้า
ก็ได้ชี้แจงว่าได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง ทั้งในเรื่องปัญหา เฉพาะหน้า แล้วก็การเตรียมการที่จะแก้ไขปัญหาในระยะยาว นะครับ การ ขุด บ่อบาดาล การขุดลอกคูคลอง ตอนนี้เขากำลังเร่งรัด ก็ให้เขาช่วยเร่งรัดพิจารณา ให้โครงการที่ตำบลขอขึ้นมาเนี่ยได้รับการพิจารณาโดยเร็วแล้วเร่ง นำเงินลงไปที่ธกสเพื่อเกษตรกรได้กู้ไปบรรเทาความเดือดร้อน อันนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือเรื่องของการ แก้ไขปัญหาภัยแล้ง
นอกจากนี้ยังมีการเร่งรัดในเรื่องต่างๆ เช่น การขับเคลื่อนนโยบาย สิบเอ็ด ข้อ ที่มีอยู่ ส่วนเรื่องที่มีความล่าช้า ได้มีการเร่งรัดและแก้ไข ให้เป็นไปตามขั้นตอน รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาลดความเหลื่อมล้ำ ถือได้ว่าเป็นนโยบายสำคัญที่รัฐบาลกำลังขับเคลื่อนอยู่
ทั้งหมดคือ Wisdom Talk ประจำวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามผมและก็ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ